เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะผม วิวธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะครับ ตัวที่ดินถมแล้วเหมาะสร้างบ้านนะครับผมไฟฟ้าน้ำประปาก็มีให้พร้อมๆเลยนะครับ ใกล้แหล่งชุมชนนะผมใกล้วัดประตูป่าเพียงแค่500เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่โซนลำพูนนะครับ วัดประตูป่านะครับผมบ้านสันใจยาอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับผม เนื้อที่ 71 ตารางวานะครับ ขายในราคา 350,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม มีแปลงเดียวแปลงสุดท้ายนะครับ แปลงหัวมุมด้วยครับ สวยๆ เจ้าของยินดียื่นขอสินเชื่อให้ด้วยนะครับผมแบบงวดงานนะครับ พร้อมกับบริการรับสร้างบ้านรับออกแบบบ้านด้วยทีมงานคุณภาพให้ด้วยนะครับผม ในที่ดินก็มีต้นไม้ให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ราคานี้นะครับผมแปลงมุมสภาพสวยๆครับผมไฟฟ้าประปามีนะครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ ไม่เปลี่ยว ใกล้แหล่งชุมชนนิดเดียวเองนะครับผม เรารีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ที่ดินรอบๆแถวๆนี้ก็เป็นสวนนะครับผม สวยงามบรรยากาศดีนะครับเหมาะสำหรับคนรักธรรมชาตินะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาไม่เจอก็สามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมา คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน